พวกเราทุกคนรู้จักสิ่งที่เรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant กันเป็นอย่างดีค่ะ แต่ใครจะรู้บ้างว่าสารต้านอนุมูลอิสระบางตัวนั้น เมื่อเขาทำหน้าที่ของเขาเสร็จแล้ว ตัวเขาเองกลับกลายเป็นอนุมูลอิสระเสียเอง แต่มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งค่ะ ที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ antioxidant เรามาทำความรู้จักเขากันนะคะ สวัสดีค่ะ หมอเมย์ May I Help You นะคะ หลายๆคนค่ะรู้จักกันดีอยู่แล้วเรื่องของ antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีความสำคัญกับร่างกายเรามาก เขาจะทำหน้าที่ไปลดอิทธิฤทธิ์ของเจ้า free radical หรืออนุมูลอิสระตัวร้ายนั่นเองค่ะ โดยร่างกายของเราจะมี balance ระหว่าง antioxidant และ free radical ค่ะ เมื่อสิ่งเหล่านี้อยู่ใน balance นะคะ ร่างกายเราจะมีความเครียดจาก oxidative stress หรือความเครียด oxidation ที่ลดน้อยลงนั่นเอง ซึ่งเมื่อร่างกายของเรามี oxidative stress ที่น้อย จะทำให้ร่างกายของเราเสื่อมช้าลง แก่ช้าลงนั่นเองค่ะ ทุกคนก็อยากจะแก่ช้ากันทั้งนั้น ทีนี้เราไม่สามารถกำจัดเจ้า free radical ให้หมดสิ้นไปจากร่างกายเราได้ เพราะทุกขณะที่เซลล์ของเรามีการใช้พลังงาน เซลล์ของเรามีการหายใจ นั่นแปลว่าทุกวินาทีที่เรามีชีวิตอยู่ ร่างกายของเราจะผลิตไอ้เจ้า free radical ออกมาค่ะ จึงเป็นไปไม่ได้ค่ะที่เราจะกำจัดเจ้า free radical ให้หมดสิ้นจากร่างกายของเรา สิ่งที่เราจะช่วยร่างกายของเราได้ คือการรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วย antioxidant ค่ะ แต่ antioxidant บางตัวนะคะ เมื่อเขาทำหน้าที่ของเขาในการไป balance เจ้า free radical เสร็จ โดยการให้อิเล็กตรอนกับเจ้าอนุมูลอิสระตัวร้ายของเรา ตัวของเขาเองกลับกลายเป็นอนุมูลอิสระเสียเองค่ะ เฮ้ยแบบนี้มันก็ไม่ดีสิหมอ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดจากการทำงานของเขาค่ะ เมื่อมีการให้อิเล็กตรอนกับตัวที่โหยหาอิเล็กตรอนไปกับตัว free radical แล้ว ตัวเขาเองไม่มีความเสถียรค่ะ ทำให้เขาไปโหยหาอิเล็กตรอนไปทำร้ายเซลล์อื่นๆของเราต่อเพื่อแย่งชิงอิเล็กตรอนมา เจ้าตัวนี้เราจะเรียกเขาว่า pro-oxidant ค่ะ ก็คือ antioxidant บางตัวค่ะ ที่ทำงานเสร็จแล้วไม่มีความเสถียรและประพฤติตัวกลายเป็นอนุมูลอิสระเสียเอง เราจะเรียก antioxidant กลุ่มนี้ว่าเป็น pro-oxidant ค่ะ เหลือเชื่อเลยนะคะ antioxidant ตัวพวกนี้เนี่ยเรารู้จักกันดีเลยค่ะ เช่น วิตามินซีและวิตามิน A ในขนาดสูงๆนั่นเอง ดังนั้นแปลว่าเมื่อเราได้รับวิตามินเหล่านี้ในปริมาณมากๆ ต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานาน จนถึงขั้นอัดเข้าเส้นเลือด อาจจะทำร้ายร่างกายของเราได้ค่ะ แต่จะมี antioxidant อยู่ตัวหนึ่งค่ะ เขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ antioxidant เลย เขาสามารถช่วยไปฟื้นคืนชีพเจ้าวิตามินเหล่านั้นได้นะ ตัวนี้เขาเรียกว่า ALA alpha lipoic acid นั่นเองค่ะ ALA คืออะไรนะคะ เขาคือสารอาหารตัวหนึ่งค่ะ ที่สามารถละลายได้ทั้งในน้ำและในไขมัน ซึ่งสามารถพบได้ตามอาหารจากธรรมชาติเลย เช่นเจ้าผักโขม แต่ต่อให้เขามีตามธรรมชาติเนี่ย แต่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะ มันไม่เพียงพอขนาดไหน ลองนึกภาพนะคะ เราจะต้องรับประทานผักโขมเกือบๆ 50 กิโลกรัม เพื่อให้ได้ปริมาณ ALA พอๆกับแคปซูล ALA 100 มิลลิกรัมค่ะ ใครไหวบ้าง ใครไหวไปก่อนเลย แพทย์สาวไม่ไหวแล้วหนึ่ง ให้กินผักโขม 50 กิโลกรัม ไม่ไหวจริงๆค่ะ กินผักไม่เก่ง ทีนี้เนี่ย ไอ้เจ้า ALA มันจำเป็นอะไรกับร่างกายของเราขนาดนี้ ALA นะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของกระบวนการเผาผลาญพลังงานค่ะ ก็คือเขาเป็นองค์ประกอบสำคัญในการทำงานของเจ้าไมโตคอนเดรียนั่นเอง แต่น่าเสียดายนะคะ พอเราอายุมากขึ้น ร่างกายของเราจะสร้าง ALA ลดน้อยลงค่ะ จึงไม่น่าแปลกใจค่ะ ที่พอคนเราอายุมากขึ้น การเผาผลาญพลังงานของเราแย่ลง จึงทำให้คนที่อายุเยอะๆเนี่ยอาจจะมีเรื่องของภาวะอ้วนตามมา รู้สึกเหนื่อย รู้สึกอ่อนเพลียตามมาได้นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูหน้าที่ของเจ้า ALA แบบสรุปกันดีกว่าค่ะ ว่าเขามีหน้าที่สำคัญยังไงกับร่างกายของเราบ้าง ข้อแรกเลยค่ะ ที่เราคุยกันไป ALA เป็นซูเปอร์ฮีโร่ antioxidant ของร่างกายเราค่ะ โดยเขาสามารถช่วยฟื้นคืนชีพ antioxidant บางกลุ่มนะคะ ที่เขาทำหน้าที่เสร็จแล้วแล้วเขาเสื่อมไป เขาจะช่วยไปรีไซเคิลกับ antioxidant เหล่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของวิตามินซี วิตามินอี โคเอนไซม์ Q10 รวมไปถึงช่วยเพิ่มปริมาณกลูตาไทโอนในร่างกายของเราด้วยกลไกธรรมชาติอีกด้วยค่ะ เขาเก่งมากเลยนะคะ เป็น Universal Antioxidant เป็น Super Hero Antioxidant เลย ข้อถัดไปข้อ 2 นะคะ ALA ยังช่วยในการควบคุมความหิวความอิ่มในคนที่กำลังลดน้ำหนักด้วยค่ะ โดยเขาจะช่วยปรับสมดุลของสมองในส่วนไฮโปทาลามัสที่ช่วยในการควบคุมความหิวความอิ่ม และเขายังไปช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนควบคุมความอิ่มที่เรียกว่าเลปตินค่ะ โดยแต่เดิมเนี่ยเลปตินจะสร้างมาจากเซลล์ไขมันของเรา พอเราลดน้ำหนักไปได้สักพักเซลล์ไขมันเราลดน้อยลงค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้ปริมาณเลปตินมันลดน้อยลง แต่ ALA จะไปช่วยในการ balance เจ้าตัวเลปตินนี้เอาไว้ ทำให้เรายังสามารถควบคุมความอิ่มได้ดีนั่นเอง ข้อที่ 3 นะคะ ALA เป็น chelator ตัวหนึ่งค่ะ chelator คือตัวที่จะช่วยเราขับโลหะหนักที่สะสมมากเกินไปในร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นแคดเมียม ทองแดง หรือเหล็ก ซึ่งสารเหล่านี้ถ้าสะสมในร่างกายเราในปริมาณเยอะๆ ต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน จะทำให้เรามีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังแก้ไม่หายได้ค่ะ ข้อถัดไปข้อ 4 ALA เนี่ยช่วยลดอาการชาปลายมือปลายเท้าจากปลายประสาทเสื่อมในคนที่เป็นโรคเบาหวานได้ด้วยนะ เขาช่วยไปเร่งการฟื้นฟูซ่อมแซมตัวเองของเซลล์ปลายประสาท แล้วเขายังช่วยให้การทำงานของฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมน้ำตาลอย่างอินซูลินทำงานได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ดังนั้น ALA จึงมีประโยชน์มากในคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานค่ะ ข้อถัดไปข้อ 5 นะคะ ALA ช่วยปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระด้วยค่ะ โดยเขาจะไปลดการเกิดคอลลาเจน cross-linking นะคะ หรือการเกิดพันธะที่เป็นเชือกเส้นเล็กๆ เชื่อมกันระหว่างเจ้าตัวคอลลาเจนค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เกิดการหดตัว เกิดริ้วรอย เกิดความหย่อนคล้อยตามมา ALA จึงช่วยลดปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะที่จะขาดไปเสียไม่ได้ ALA ช่วยในเรื่องของการชะลอความเสื่อมของโรคสมองเสื่อมและโรคอัลไซเมอร์ค่ะ เมื่อเรารับประทานร่วมกับอาหารที่อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 ค่ะ และนี่นะคะก็เป็น 6 คุณประโยชน์ของ ALA ค่ะ โดยสรุปนะคะ ALA เหมาะกับใครบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะก็คือเหมาะกับคนที่มีการอักเสบในร่างกายเยอะๆ เพราะ ALA เป็นซูเปอร์ฮีโร่ antioxidant นั่นเองค่ะ โดยใครบ้างนะคะที่มีการอักเสบในร่างกายเยอะๆ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีภาวะอ้วน มีน้ำหนักเกิน โดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานค่ะ นอกจากจะมีการอักเสบของร่างกายแล้ว คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีการทำงานของอินซูลินที่ไม่ดี รวมไปถึงมีปัญหาเรื่องของชาปลายมือปลายเท้า ซึ่ง ALA สามารถช่วยลดปัญหาในส่วนนี้ได้ค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่มีรูปร่างที่สมส่วนไม่ได้อ้วน เกินไปไม่ได้น้ำหนักเกิน ALA ก็อาจจะยังไม่ได้ประโยชน์สักเท่าไหร่ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องทาน ALA เสริม แต่อาจจะเลือกการรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วย ALA ค่ะ เช่นในผักโขม เสริมในมื้ออาหารเป็นครั้งเป็นคราวได้นั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสำหรับคนที่กำลังจะมองหาอาหารเสริมวิตามินเสริม อยากจะให้อยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอนะ เพราะว่าในคนแต่ละคนเนี่ยจะมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต มีความเครียด มีการชอบการไม่ชอบรับประทานอาหารที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ค่ะ ที่เราจะทานอาหารเสริมเหมือนๆกัน แล้วมันจะได้ผลเท่ากัน ในแต่ละคนนะคะ นอกจากเรื่องพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกันแล้ว เรื่องภายในร่างกายของเราอย่างเรื่องของพันธุกรรมก็แตกต่างกันด้วยค่ะ จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ในรีวิวทานแล้วบอกว่าดี แล้วมันจะดีกับเราเหมือนที่รีวิวอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะ อย่าลืมปรึกษาคุณหมอก่อนเริ่มทานอาหารเสริมนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากหมอนะคะ